ข้าง
ส่วนที่พายโชว์อยู่นี้ก็คือธิดาสุดใจ
อ่าเข้าไปที่หนึ่งของสายดีแล้ว
อ่ากล้องกล้องขอจับ ใส่ธิดาสุดใจวันนี้นะเจ้า
เออได้ดี
อ่าเนื่องด้วยสายดีมาคนเดียวผลประโยชน์เลยตก
มาคนเดียว
แม่บัวลอยสาวงามจากคนสาร
แต่ถ้าเสียรองนี้
อ่า
มีโอกาส
ยู่เข้าห้องมรสุมไปก่อน
เออแต่เรามีโอกาสไป เออไปไปคัดเลือกไหม
เออ มีมี
เออ
เออ อ่าสามสามลำที่ได้ที่สามของสาย A สาย
เออ
B สาย C
แม่น
แต่จะเอามาตกลงกันใหม่อีกทีหนึ่งว่าจะเอาแบบไหนแข่งกันเบิร์ดบอกหรือว่าจะจับสลากหนึ่งสองพ่อกัน
เออ เออ กะอยู่กับ
ส่วนที่สามนี่ก็กลับบ้านก่อนเวลาอันสมควร
แม่น
นะฮะก็ขึ้นอยู่กับสามลำ
ใช่
นะที่ได้ที่สามของสาย A สาย B สาย C นะครับ
อ่า
ผู้จัดการเรือตอนนี้ก็ยังมองไม่ออกนะว่า ลำใดของสาย A สาย B สาย C จะเป็นที่สาม แต่ลำที่ได้ที่หนึ่งก็คือ นะฮะมีโอกาสเกาะเข้าไปแล้วล่ะนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าไป นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ที่ชนะในแต่ละเที่ยวที่ผ่านมา
มาละ พรสวรรค์กระทิงแดงจะอยู่เบื้องฝั่งอยู่เบื้องฝั่งประเทศไทย
อ้าว
ส่วนเหนือจากสวรรค์เขตในนามของเทพประธานพรเอ็นโฟลิจะอยู่เบื้องวังอยู่เบื้องฝั่งประเทศลาวเจ้า
เออ
เป็นดาร์บี้แมตช์สปปลาวดีๆนี่เองครับเที่ยวนี้
แม่แล้วเฮือลาวพ่อเฮือลาวแล้ว
เทพประธานพอนั้นโดนอัดขุมตาเขียวมาแล้วหนึ่งข้าง
ส่วนที่
พายโชว์อยู่นี้ก็คือธิดาสุดใจ
อ่าเข้าไปที่หนึ่งของสายดีแล้ว
อ่ากล้องกล้องขอจับ ใส่ธิดาสุดใจวันนี้นะเจ้า
เออได้ดี
อ่าเนื่องด้วยสายดีมาคนเดียวผลประโยชน์เลยตกลงให้ธิดาสุดใจ
มาคนเดียว
ขั้วแซบกลุ่มเป็นตัวแทนจากเมืองวังเวียงแข่งเวียงจันทน์ในนามของบริษัทสุดใจท่องเที่ยวจำกัดผู้เดียวท่านในท่องเที่ยวไปประเทศลาวสามารถติดต่อได้สุดใจท่องเที่ยวสามารถขี่ในเฟซบุ๊กได้ปาแขกพร้อมต้อนรับพี่น้องอย่างสุดมกสุดใจเลยพี่น้อง
เอา เออเมื่อวานนี้ขายงัวไปตัวหนึ่งเลยเนี่ย
อ่า
มือนี้สิบขายดิ
เมื่อนี้แม่
ตาแม่เป็นที่หนึ่งของสาย
เมื่อนี้เปิดเบิ้งคักๆคอยประกาศว่าธิดาสุดใจกันที่แท้เป็นเฮือจากเมืองทุรคม
โอ้ย
โอ้
อ่าเพิ่น
ฮกก็มาฮกก็มา
สีพายหางเพิ่นมาเพิ่นยืดเส้นยืดสายเดี๋ยวเพิ่นเอาเฮือขึ้นเมือง
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเพิ่นจะช่วงเป็นครูที่ ที่เจ็ดที่แปดอ่าที่เก้าเดี๋ยวเพิ่นขึ้นเมือง
เอามาพี่น้องครับ